สคริปต์รีวิวเครื่องบินขับไล่ Focus Move 1,300 คำภาษาไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราสำหรับคนรักการบิน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงนี้ นั่นก็คือ Focus Move Fighter Jet ในวิดีโอนี้ผมจะพาไปเจาะลึกตั้งแต่ดีไซน์ สมรรถนะ สเปค ราคาประเมินไปจนถึงการวิเคราะห์ว่าทำไมเจ้านี่ถึงกลายเป็นที่จับตามองของกองทัพหลายประเทศทั่วโลก ถ้าพร้อมแล้ว คาดเข็มขัดแล้วไปบินพร้อมกันเลยครับ ขีดขีดขีด บทนำการมาถึงของ Focus Move ประมาณ 200 คำ Focus Move ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และเทคโนโลยี ถูกออกแบบมาเพื่อรวมเอาความล่องหนความคล่องตัวและความสามารถหลากหลายภารกิจเอาไว้ในลำเดียว หลายคนเปรียบเทียบกับ F-35 Lightning II หรือ Dassault Rafale แต่ Focus Move มีเอกลักษณ์ของตัวเอง มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบคุ้มอากาศ แต่ยังเป็นนักล่าหลายบทบาทที่ทำได้ทั้งโจมตีภาคพื้นดิน สอดแนม ไปจนถึงสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือแม้จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูง แต่ก็ถูกออกแบบมาให้คุ้มค่าและดูแลง่ายไม่เหมือนเครื่องบินรบเจเนอเรชันก่อนที่มักจะกินงบประมาณการบำรุงรักษามหาศาล ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายนอก and เทคโนโลยีล่องหน ประมาณ 150 คำ เมื่อมองภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือโครงสร้างแอโรไดนามิกที่โฉบเฉี่ยว วิศวกรได้ผสมผสานเส้นโค้งเรียบกับมุมแหลมเพื่อให้มี คุณสมบัติพรางตัวเรดาร์ stealth ระดับสูง เคลือบด้วยวัสดุดูดซับสัญญาณเรดาร์ พร้อมโครงสร้างแบบ Blended Wing Body ที่ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความคล่องตัว ส่วนหางคู่ช่วยให้เสถียรแม้บินด้วยความเร็วสูง ภาพรวมบอกได้เลยว่ามันดูอนาคตสุดๆ คล้ายลูกผสมระหว่าง F-22 Raptor และ Eurofighter Typhoon แต่ก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ขีดขีดขีด เครื่องยนต์และสมรรถนะ ประมาณ 200 คำ หัวใจของ Focus Move คือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่พร้อม Afterburner ให้ความเร็วสูงสุดที่ Mach 2.1 หรือกว่า 2,200 กิโลเมตร ชั่วโมง รัศมีทำการบินประมาณ 3,500 กิโลเมตร และสามารถต่อเชื้อเพลิงกลางอากาศได้เพื่อเจาะลึกเข้าไปในแดนข้าศึก ด้วยอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม ทำให้สามารถไต่ระดับเกือบตั้งฉากได้อย่างรวดเร็ว และรักษาการบินที่มีแรง G สูงได้อย่างเสถียร ไฮไลท์สำคัญคือ Super Cruise หมายความว่าสามารถบินเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ประหยัดเชื้อเพลิงและพรางตัวได้ดียิ่งขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไม Focus Move ถึงถูกมองว่าเป็นทั้งเครื่องบินรบคุ้มอากาศและเครื่องบินโจมตีระยะไกลในลำเดียวกัน ขีดขีดขีด ห้องนักบินและระบบอิเล็กทรอนิกส์ ประมาณ 150 คำ ห้องนักบินของ Focus Move คือศูนย์บัญชาการดิจิทัลอย่างแท้จริง จอแบบ Glass Cockpit ทั้งหมดเชื่อมกับ AI ผู้ช่วยการบิน หมวกนักบินมีระบบ Augmented Reality แสดงข้อมูลรอบทิศทาง 360 องศา ระบบ Fly by Wire ทำให้ควบคุมง่ายและแม่นยำแม้ในสถานการณ์เสี่ยง อุปกรณ์สำคัญ เรดาร์ AESA แบบหลายโหมด ระบบ IRST ตรวจจับความร้อน ชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EW Suite Data Link เชื่อมต่อกับเครื่องบิน โดรน และฐานภาคพื้น พูดง่ายๆ นักบินไม่ได้อยู่ในห้องบังคับแต่เหมือนนั่งอยู่ในศูนย์รบเคลื่อนที่บนฟ้า ขีดขีดขีด อาวุธและขีดความสามารถ ประมาณ 200 คำ อาวุธคือจุดขายใหญ่ของ Focus Move ห้องบรรทุกอาวุธภายในรักษาความล่องหน Hardpoint ภายนอก 6 จุดบรรทุกอาวุธขนาดใหญ่ อาวุธที่ติดตั้งได้ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM 120 เมตอ ระเบิดนำวิถีแม่นยำ JDAM Glide Bomb ขีปนาวุธโจมตีเรือ ปืนกลอัตโนมัติ 25 มิลลิเมตร สำหรับการรบระยะใกล้ จุดเด่นคือรองรับอาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Missiles ทำให้โจมตีได้เร็วกว่าที่ข้าศึกจะตอบสนองทัน เมื่อรวมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนเรดาร์และต่อต้านขีปนาวุธ นี่คือเครื่องบินรบที่ครบเครื่องจริงๆ ขีดขีดขีด ข้อมูลจำเพาะ ประมาณ 100 คำ นักบิน 1 ความยาว 17.8 เมตร ช่วงปีก 11.2 เมตร ความสูง 5.1 เมตร ความเร็วสูงสุด Mach 2.1 2,200 บวกกิโลเมตร ชั่วโมง รัศมีทำการบิน 3,500 กิโลเมตร เครื่องยนต์